สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายนถึง 13 พฤษภาคม เป็นการพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ ในด้านการงานของชาวราศีมิถุน ดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานสถิตภพมรณะนะคะ กุมกับดาว 7 ค่ะ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านการงานนะคะ การงานแล้วก็ทำให้การงานชะลอตัวนะคะ ผู้ใหญ่เกิดการแบบว่าพักงานเรานะคะ ไม่ เหมือนพักงานเราให้เราทำงานน้อยลงนะคะ แล้วก็เดือนมิถุนายนดาวพระศุกร์เดินพักองศาใน ราศีกรกฎเล็งกับดาว 5 ดาวพฤหัสกับดาว 7นะคะ ในราศีมังกรนะคะ ทำให้นอกจากการงานจะติดขัดนะคะ แต่ก็มีเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเงินด้วยนะคะ เรื่องเงินทำให้เป็นเหตุนะคะ ทำให้ชะลอเรื่องการทำงานไว้นะคะ เพราะว่าเจ้านายอาจจะไม่มีเงินที่จะจ่ายเราแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ใช่อยู่แล้วนะคะ เป็นช่วงโควิดนะคะ เขาก็เลย จะลดการทำงานเรา ลงไปนะคะ ค่ะ ก็การงานก็ช่วงนี้ไม่ได้หวือหวานะคะ ชาวราศีมิถุน แต่สำหรับท่านที่ทำงานในโซนของต่างประเทศนะคะ การงานท่านก็จะเยอะนะคะ เยอะเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าดาวมาอยู่ในเรือนมรณะค่ะ มรณะแปลว่า ห่างไกลนะคะ ต่างถิ่นแดนไกล หรือท่านที่ทำงานเป็นด้าน หมอยานะคะ ก็จะงานเยอะช่วงนี้ ค่ะ แล้วก็แพทย์พยาบาลนะคะ ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ งานก็จะเยอะนะคะ ตรงกับในดวงเลยนะคะ ก็คืองานโรงพยาบาลช่วงนี้จะเยอะนะคะ ในด้านการเงินนะคะ ในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนดาว 2นะคะ เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะ ดาวนี้จะเดินเร็วนะคะ 2 วันเดินข้ามราศี ค่ะ ก็การเงินของท่านก็จะ เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆเดี๋ยวมาบ้างนะคะ มีโอกาสได้เรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็เดือนนี้ก็ดาว 6 จร อยู่ในราศีภพกระดุมพระของชาวมิถุนเดินถอยหลังนะคะ ทำให้การเงินท่าน จับจ่ายใช้สอยนะคะ ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็การจ่ายเงินของ หัวหน้า เจ้าการจ่ายเงินของบริษัทก็จะล่าช้าลงไปนะคะ เป็นการได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดด้วยนะคะ ความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ ดาว5เป็นดาวเจ้าเรือนความรักนะคะ อยู่ในภพ มรณะนะคะ เป็นที่รู้ๆกันนะคะ เราไม่ควร ถ้าสำหรับคนโสดก็ไม่ควรที่จะมีแฟนนะช่วงนี้นะคะ ให้รอนะคะ รออีกหลายเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกอีกทีว่าเดือนไหนนะคะ มีความรักได้ แต่มีวิธีแก้นะคะ ก็คือถ้าตกเดือนมรณะ ถ้าสามารถที่จะคบกับชาวต่างประเทศได้ นะคะ เพราะว่าก็จะเป็นการถูกกับแก้ดวงไปเลยนะคะ ความรักตกมรณะก็คือเราอาจจะเจอพบเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติ ชาวต่างถิ่นแดนไกลที่ไม่ใช่คนไทยนะคะ แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าดาวศุกร์เล็ง ดาวศุกร์พักองศาเดินจรพักองศาเล็งดาวคู่ครองนะคะ ก็ ส่วนมากก็อย่าเพิ่งมีเลยนะคะ เดือนนี้ แต่ถ้ามีก็เป็นชาวต่างประเทศนะคะ แต่ก็ให้ดูดีๆนะคะ ว่าเขามีลูกมีเมียหรือยัง แล้วก็ เขาเป็นคนจริงใจหรือเปล่านะคะ ก็ค่อยๆให้คบไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจ ค่ะ แล้วก็ในด้านของ สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ตอนนี้นะคะ สุขภาพไม่ดีนะ เจ็บป่วยนะคะ อึดอัด ในตัวนะคะ แล้วก็มีลมในตัวเยอะ แล้วก็อึดอัดแน่นแน่นไปหมด แล้วก็นอนไม่หลับนะคะ เครียด ก็ให้ เอาสมาธิเข้าช่วยนะคะ สามารถที่จะทำให้เราหายเครียดได้ แล้วก็ พยายามทานน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ อย่านอนดึกนะคะ ในด้านของโชคลาภ ของชาวราศีมิถุน ดาวเจ้าเรือนโชคลาภคือดาวพระอังคารนะคะ สถิตอยู่ใน ภพ กัมมะนะคะ สถิตอยู่ในภพกัมมะของลัคนา ตอนนี้ ก็คือโชคลาภจะมาจากการที่เราทำงานนะคะ ถ้าช่วงนี้ก็งานน้อยอยู่แล้วนะคะ ถ้างานน้อยก็ได้โชคลาภจากการทำงานน้อย คือได้เงินน้อยนะคะ ว่าเดือนนี้ทั้งเดือนก็คือโชคลาภมาจากการทำงานนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืน ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ คิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยนะคะ มีสมบัติไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ ให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ